สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ใน นี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อ เอ๊ะเอาไม่เร็วจังอะ เดี๋ยวก่อน มาแล้วเสร็จแล้ว เข้าไอโฟนก่อนมันจะได้ดูสบายหน่อย ก็ ไม่ชื่อว่า Minecraft ใน mod Friday Funkin' Friday นะ ลองเล่นดูหน่อย นี่ ผมอยากใช้โฟนเพราะตรงนี้มันมี นี่ นี่หมุนโชว์เลยจ้ะ เอ๊ะมาเร็วหน่อย โอเค ขอเข้าไป ตรงพีเนี่ย สร้างโลก กด สี่ ลงมัด เอ้ย กดผิด นี่มัดไฟของกินไฟดี ลงสองตัวนะ จะได้ล่างหนึ่งตัว เลยเพเลย ไป ยังอัดอยู่นะ นี่ เวลาให้ไอโฟนอัดมันก็อย่างนี้แหละ รอให้ เต็ม ผมเคยเล่นแล้วแต่ผมไม่ได้อัดนะ ลองมาอัดดู ซึ่งจริงถ่ายหรอจริงก็ถ่ายหลายคลิปแล้ว นี่คือคลิปเล่นเกมคลิปแรกนะ ใช่มันคือคลิปเล่นเกมคลิปแรก คลิปเล่นเกมคลิปแรกนี่คือไม้กราบ ติ้ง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  โอเค เย้เสร็จแล้วรอก่อน เปลี่ยนยังเนี่ย เดี๋ยวขอรอให้ตรงนี้เปลี่ยน มันอยู่ด้าน มันอยู่ด้านบนของไอ้วงกลมนะ โอเค สร้างเสร็จยังมากัน รอนานเก็บไปกันโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วลืมเปลี่ยน skin ด้วยเดี๋ยวก่อน <laughs> ลืมเปลี่ยน skin น่ะเดี๋ยว จะไปเปลี่ยน skin พรุ่งนี้นะ รอก่อนหรือว่าออกไปเปลี่ยนตอนนี้ดี แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะดีกว่า เริ่มต้นมาเป็นอลิกเฉยเลย มา ใส่หน้ากากมันจะได้เหมือนไม่ใช่อลิก เอาคุณ หน้ากากคุณ Skeleton Wither ใส่ชุดหน่อย Nether มันจะได้ดูเหมือนวิท หมวกไม่ต้องหมวก กางเกง ต้องรองเท้าเลย เอาสิละไป มัดตรงไหน มาดู เฮ้ยไข่บักอีกแล้ว โอเคไข่บักแล้วทุกคน อีนี้มันคืออะไร มันคืออะไรก็ไม่รู้ นี่คือพิซซ่า กับโค้กโคลาโอเคนี่มันเป็นพิซซ่ากับโค้กโคลา ไปรีวิวไข่กันไข่อยู่ตรงนี้ ไข่แรก Lemon Demon Lemon Demon อยู่ไหน Lemon Demon บ้า Lemon Demon เราคงออกจาก Lemon Demon กัน มือหายเลย Lemon Demon อยู่ไหน ดูชื่อบอสสิสามตัวเลย ลองเลยดู ว่าอะไรดี เอาอันสุดท้ายเลยอันสุดท้ายคือวิตตี้ วิตตี้ไม่ใช่บอส ตาตูตาตีตาดูโอเค ออกไปแบบ skin ก่อน อัดอยู่นะ อัดอยู่ โอเค วัด หลุดเกม อัดอยู่จริงไหม ขอไปดูหน่อย เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์หลุดเกม